ใส่รสดีด้วยครับคันนี้ใส่รสดี ทุกขาทุกตะไคร้ด้วยครับเนี่ย ไปไว หั่นแบบนี้มันก็สิแซ่บคนละรสชาติเด้กับหั่นแบบธรรมดา ตามติดๆด้วยข่าครับ ซอยบางๆ ตำขมิ้นนะครับขมิ้นขมิ้น ท่าไก่ตำขมิ้นท่าไก่ ใบมะกรูดนำเด้อครับใบมะกรูดนำ ใส่ขมิ้นครับเทลงใส่หม้อเลยครับตัวนี้สูตรนี้ น้ำก็เดือดแล้วเรียบร้อยบัดนี้เราสิได้ใส่ไก่นะครับ เมนู ไก่ต้มน้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลาครับ กดลวงลางเลย เอ้ยจวดลงแล้วบัดนี้ บึ๊บ
โอ้ยเห็นเห็น
โอ้ย
ใช่นั่นบ่
นี่ครับใส่น้ำปลาด้วยครับ